ในภาคเหนือฮะหลาย10จังหวัดนี้เป็นจังหวัดไหนที่เราจับตามองเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
ก็จะเป็นจังหวัดที่มีจุดความร้อนเรียกว่าจุดเผาซ้ำซากนะครับ
อืม
ซึ่งตามตัวเลขนั้นเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วอย่างเช่นว่าแม่ฮ่องสอนพื้นที่ไหน จังหวัดลำปางพื้นที่ไหนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้น ในขณะนี้ทางกรมทรัพยากรน้ำก็กำลังทดลองทำโครงการนะครับ ที่จะทำฟื้นฟูสภาพป่าทำให้ป่านั้นมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ ในบริเวณดอยพระบาทแห่งนี้ จะทำให้ถ้าหากโครงการสำเร็จลง ก็จะทำให้โอกาสเกิดไฟป่านั้นน้อยขึ้นน้อยลงนะครับ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ดังกล่าวด้วย ดังนั้นถ้าหากว่า แนวทางของกรมทรัพยากรน้ำร่วมกับทางจังหวัดสามารถทำได้
อืม
ก็จะเป็นเรียกว่าตัวอย่างให้กับอีกในหลาย ๆ พื้นที่ แต่ต้องดูถึงศักยภาพของน้ำต้นทุนก่อน
ฮะ
นะครับ พื้นที่เทียบกับจำนวนเจ้าหน้าที่ที่เรามีนั้นไม่เคยเพียงพออยู่แล้ว
อืม
จะมีมากขึ้นจะมีน้อยลงอย่างไรเสีย ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าอย่างไรก็ไม่เยอะเท่ากับจำนวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือป่าตามธรรมชาตินะครับ ดังนั้นการที่เราทำงานร่วมกันกับพี่น้องประชาชน การสร้างความตระหนักรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วมีความรู้สึกหวงแหนนะครับ การมีป่าชุมชน เครือข่ายป่าชุมชนที่เกิดขึ้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นเจ้าหน้าที่มากเจ้าหน้าที่น้อยยังไงก็ไม่พอนะครับ ความสำคัญก็คือการทำงานร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ